สวัสดีนะคะ มาพบช่องน้องอันดามันนะคะ วันนี้มาดูวิวนะคะ ลมแรงมากเลยที่ภูเก็ตนะคะ วิวของเราสวยไหมคะ วิวสวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เชิญเที่ยวภูเก็ตได้นะคะ พบกับอันดามันนะคะ ดูวิวเสร็จแล้วก็มาดูอันดามันนะคะ วันนี้ ทำอะไร <laughs> บรรยากาศเงียบเหงา ถนนขึ้นไปพระใหญ่ก็ไม่มีรถนะคะ ตอนนี้เงียบสนิท ครับพี่ดี ครับยังไง อันดาก็รอผลไม้จากคุณแม่และคุณพ่อ คุณแม่ก็ต้องให้หนึ่งตะกร้า ทำไงก่อน จะเอายัง เอาก่อน เอา ทำดีๆก่อน เอ๊ะ เสียงดีๆลูก เสียง เสียงดีๆ ได้รางวัลอ่ะ เอาไปหนึ่งอัน <laughs> เสียงนางนะคะ อ้อน <laughs> อ่า ได้ทานแล้วก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ คนละเสียง ได้กินแล้วเดินหนี <laughs> ถอย ถอย ได้กินแล้วถอย บรรยากาศ ดีมากนะคะ แดดแต่ว่าลมดีนะคะที่นี่ อ้าว ได้กินแล้วปอกเปลือกด้วยนะ ปอกเปลือกด้วย ปอกเปลือก ปอกเปลือก หัว <laughs> ลูกชาย รู้สึกว่ามีเยอะแล้วปอกเปลือกเลย หรือจะขออะไรเนาะอันดาเอ้ย พอแล้วลูก ไปกินหญ้าไป
ยาวๆยาวๆ ลองมา เดี๋ยวไป
เอาน้ำให้หน่อยเมาะน้ำมาให้หน่อย
อ๋อไปมันมันเป็นรูอยู่ตรงกลาง
ให้กินกล้วยก่อนแล้วได้กินน้ำ เอาไหมเอาน้ำไหม กินไหมเอ
เดี๋ยว่เราได้ยาก็นอนลง
ย อืม
เราได้ยาก็นอนลง
พี่หมอกินไหม
เอาน้ำเลย เดี๋ยวไปจะปิดแล้ว
ฮะ อ้าวกินน้ำอันดา เอ้ยฉลาดแล้วฉลาดแล้ว อ่ะ จะพ่นใส่คนให้กินหรือเปล่า เอากินก่อนเอาล้างมืออันดับแรกต้องล้างมือก่อนนะคะถึงน้าจะกินรอบสอง ล้างมือก่อนนะคะอันดา น้ำแรกยังไม่กินนะคะช้าง
เอาตามบอก เอาลงมาจะเป่าใส่ตรงไหน
ก็จะล้างมือก่อน
แน่ จะลงอะไรได้
น้ำไปเล่นแล้วอันดา อันดาหนีน้ำ
ช่วยกับเปียจ้ะ
หนีน้ำหนีน้ำ
ช่วย โอ้ยช่วย ไอ้กับเปียจ้ะ วันเรื่องกันหน้าจ้ะ หน้ากันใจแรงเดินเดินถนนทาง
เอาอันดาหนีน้ำแล้ว
ใกล้ๆกับมันนั่นมัน
เออให้จะเห็นรถ
จ้ะ แฟนสายนี่ก่อนมาทางไหน ไปหาไอ้มอเตอร์ไซค์น้ำมันกันเลย เที่ยวด้านเงาไปกับผม มันตั้ง
ฮะ
ระว่าง
จับ
เดี๋ยวด้าน
ก็ได้เห็น โอ้ยกลัวน้ำมันดากลัวน้ำ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทางช่องน้องอันดามันนะคะ
บรันเลย
หนีน้ำหนีน้ำหมูพ่อควานไปแล้วไปจะเอกันก่อนจ๊บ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 
มานี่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  มานี่เร็ว มา มา หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามา เออมาไง เร็ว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 
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทางช่องน้องอันดามันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ